นานมาแล้วมีฝูงหนูอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ พวกหนูมีความสุขดี แต่มีปัญหาใหญ่อยู่หนึ่งอย่างปัญหานั้นก็คือเจ้าแมวเจ้าถิ่นที่ชอบมาไล่จับพวกมัน เจ้าแมวว่องไวและเงียบเชียบมากพวกหนูไม่เคยรู้ตัวเลยจนกระทั่งมันกระโดดเข้ามาใกล้ๆทำให้พวกหนูต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันจ้าละวัน วันหนึ่งหัวหน้าหนูผู้ฉลาดจึงเรียกประชุมหนูทุกตัว เพื่อนๆทั้งหลาย หัวหน้าหนูพูดเสียงดัง เราต้องหาทางแก้ปัญหาเรื่องเจ้าแมวให้ได้ไม่อย่างนั้น พวกเราคงอยู่ไม่สุขแน่ๆ หนูทุกตัวพยักหน้าเห็นด้วยต่างคนต่างเสนอความคิดมากมาย แต่ดูเหมือนจะไม่มีความคิดไหนใช้ได้จริงเลย ทันใดนั้นหนูตัวเล็กที่สุดตัวหนึ่งก็ยกมือขึ้น ข้ามีความคิด มันพูดเสียงใส เราน่าจะเอา กระดิ่ง ไปผูกไว้ที่คอเจ้าแมว หนูตัวอื่นๆมองหน้ากันอย่างสงสัย กระดิ่งเหรอ หนูตัวเล็กอธิบายต่อ ใช่ ถ้ามีกระดิ่งอยู่ที่คอเจ้าแมวทุกครั้งที่มันเดิน เราก็จะได้ยินเสียงกระดิ่งกรุ้งกริ้ง เราจะได้รู้ตัวก่อนที่มันจะมาถึงไงล่ะ ทันทีที่ได้ยินความคิดนี้หนูทุกตัวก็ส่งเสียงโห่ร้องด้วยความดีใจ ยอดไปเลย ความคิดนี้วิเศษมาก ทำไมเราคิดไม่ได้นะ พวกหนูต่างพากันกระโดดโลดเต้นดีใจ คิดว่าปัญหาทุกอย่างจะหมดไปแล้ว พวกมันจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขเสียที ขณะที่หนูทุกตัวกำลังเฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุขหัวหน้าหนูผู้ฉลาดก็ยกมือขึ้นอีกครั้ง เดี๋ยวก่อนเพื่อนๆ เขาพูดเสียงเรียบ หนูทุกตัวหยุดนิ่งและหันมามองหัวหน้าหนู ความคิดที่จะเอา กระดิ่ง ไปผูกคอเจ้าแมวนั้นดีมากจริงๆ หัวหน้าหนูพูดต่อ แต่ใครละใครจะเป็นคน เอากระดิ่ง ไปผูกที่คอเจ้าแมว ทันทีที่หัวหน้าหนูถามคำถามนี้ความเงียบก็เข้าปกคลุมห้องประชุมหนูทุกตัวมองหน้ากันเลิกลากไม่มีหนูตัวไหนกล้าพูดอะไรออกมาเลย พวกมันรู้ดีว่าการเข้าไปใกล้เจ้าแมวเพื่อผูกกระดิ่งนั้นอันตรายแค่ไหน มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย หนูตัวเล็กที่เสนอความคิดเมื่อครู่ก็ก้มหน้าลงอย่างเงียบๆนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการคิดแผนการนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่การลงมือทำตามแผนการนั้นต่างหากที่เป็นเรื่องยากและสำคัญกว่า บางครั้งความคิดที่ฟังดูดีมากๆ อาจจะไม่สามารถนำมาปฏิบัติได้จริง เพราะมีอุปสรรคใหญ่หลวงรออยู่ ดังนั้นก่อนที่เราจะดีใจกับความคิดดีๆ เราต้องคิดให้รอบคอบด้วยว่าเราจะสามารถทำตามความคิดนั้นให้สำเร็จได้อย่างไรนะจ๊ะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในนิทานเรื่องหน้าบ๊ายบายจ้า